สวัสดีค่ะ วันนี้รถเด่นประจำเดือนค่ะนะคะพี่ขวัญเอารถเข้าใหม่1คันรถเข้าใหม่อยากขายนะคะ มารีวิวแบบเร็วไวให้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหานะคะรถ แนวสไตล์นะคะ MPV แต่ขับแบบสบายสบายเหมือนเก๋งทั่วไปต้องรุ่นนี้เลยนะคะเซเลบเมืองไทยชอบค่ะ ดาราเมืองไทยชอบค่ะนะคะ ระดับผู้ใหญ่ที่ต้องเดินทางไกลๆนะคะทำงานต่างจังหวัดจะชอบรุ่นนี้มากๆเลยก็คือ Toyota Vellfire นะคะปี 2014 นะคะตัว G นะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าต้องร้องกรี๊ดกับราคาที่เปิดขึ้นมามากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ ไฟตัวนี้นะคะจะดูทันสมัยมากกว่าอาผัดก็คือ ทุกรุ่นเลยก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ2ชั้นนะคะด้านละนี่ค่ะเวลาออกมาไฟส่องออกมามันจะดูเท่ดูไวดูวาวแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีไฟ2ชั้นเช่นกันนะคะวัยรุ่นก็จะชอบเซเลบก็จะชอบนะคะคนไทยจะชอบเยอะๆเพราะการนั่ง Vellfire คันนี้มันนั่งสบายมากๆเลยนะคะท่านใดอยากลองนั่งดู feel ตัวนั้นดูมาลองกันและทำไมคนเมืองไทยถึงใช้กันเยอะมากๆคุณลองสังเกตดูทำไมเมืองไทยไม่ว่าจะนั่ง2คนนั่งครอบครัวหรือแค่ มีคนขับรถกับคนนั่งหลังทำไมต้องใช้ Vellfire เพราะมันคุ้มค่า 1 นั่งสบาย 2 มันปรับสรีระตามสัดส่วนของเราแล้วนอนเหมือนได้นอนอยู่ที่นอนเลยจริงๆนะคะคำว่า 360 องศาอยู่ในเบาะรุ่นนี้เลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Vellfire เครื่อง 2.4 เบนซินล้วนไม่มีไฮบริดผสมนะคะเป็นเครื่อง 2.4 ล้วนไม่มีไฮบริดผสมนะคะคุณลูกค้าขานะคะและคันนี้ประวัตินิยามเจ้าของเดิมดีมากๆค่ะเพราะว่าลูกค้านะคะไม่ว่าจะ maintenance ตามระยะทางลูกค้าคนนี้เข้าดูแลตามระยะทางทุกอย่างค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะเจ้าของนะคะโดยส่วนตัวพี่ขวัญก็รู้จักอยู่ด้วยนะคะท่านเป็นคนหนึ่งนะคะเจ้าของรถนะคะที่ดูแลรถมาโดยตลอดนะคะอยากทราบประวัติตรงนี้กริ้งกลางได้เลยนะคะพี่ขวัญจัดการให้นะคะคันนี้ดูสวยตรงรุ่นค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะไฟ2ชั้นสวยๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะแนวตั้งนะคะคันนี้นะคะท่านใดที่ อยากได้ MPV แนวสบายๆนะคะแต่แนวรถตู้แบบนั่งแล้ว1นอนได้ทำงานในรถได้มีคนขับก็ได้นะคะในนี้พี่ขวัญบอกเลยว่า เซเลบค่อนประเทศใช้รุ่นนี้กันค่ะนักร้องค่อนประเทศใช้รุ่นนี้กันค่ะนะคะคนดังทั้งหลายใช้รุ่นนี้กันค่ะนะคะเพราะมันอเนกประสงค์รอบทิศรอบทางจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะ เปิดเข้ามาความสวยความโอ่อ่าของเขานะคะบอกเลยว่าเกินความคาดหมายของรถตู้ทั่วไปนะคะคันนี้เดิมแค่ไหนเดี๋ยวมามองตามมือพี่ขวัญกันได้เลยมามองตามมือพี่ขวัญกันได้เลยนะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญให้ดูเพื่อคุณตัดสินใจกลางอากาศกันได้เลยนะคะบานประตูบานแรกนะคะคุณลูกค้าขา เป็นเม็ดอาร์จากโรงงานหรือเรียวประตูด้านจากโรงงานยาวลงมาเลยไม่มีชนค่ะนี่ค่ะ ไม่มีชนนะคะ นี่ค่ะ เหลี่ยมจากโรงงานประตูหรือ แบบจากโรงงานประตูจากโรงงานเป็นยังไงออกมาอย่างนั้นหมดนะคะไม่มีชนเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะนะคะด้านในค่ะซูมให้พี่ขวัญหน่อยนะคะ ท่านใดที่ดูรถเป็นอยู่แล้วก็ไม่น่ากลัวค่ะแต่ท่านใดดูรถไม่เป็นดูจากคลิปนี้ก่อนได้เลยและท่านสามารถเข้ามาดูของจริงที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะอยู่โชว์รูมอยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะคะคุณลูกค้าขานะคะบานแรกนะคะของบานประตูบานแรกของรถ Vellfire คันนี้เป็น 2014 คันนี้นะคะหนึ่งสวยไม่มีตำหนิและไม่มีรอยนะคะเนื่องจากเจ้าของนะคะพี่ขวัญบอกนิดนึงเจ้าของนะคะมีพนักงานขับรถนะคะ และท่านนั่งข้างหลังนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยเพราะเขาดูแลรถดีมากๆไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง maintenance ในรอบระยะทางดูแลรถทั่วไปเขาเข้าเช็คตลอดค่ะนะคะบานแรกไปแล้วไม่มีชนแน่นอนการันตีนะคะเบาะด้านหน้านะคะ ไม่ค่อยมีคนนั่งค่ะ confirm ว่าไม่มีคนนั่งเพราะว่าพี่ผู้ชายเป็นพนักงานขับรถนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนี้จะน้อยที่คนจะนั่งนะคะนี่ค่ะ ระบบรถระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ทุกอย่างค่ะนะคะมาบานที่2ของเราบ้างของรถคันนี้นะคะ Toyota Vellfire คันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะนะ เขาเรียกว่า นี่ค่ะที่พี่ขวัญบอกว่าเซเลบทั้งหลายชอบ เซเลบทั้งหลายอยากนั่งนะคะเพราะว่าคันนี้บอกเลยว่า อเนกประสงค์มากๆกับดาราหรือว่า นักร้องหรือว่า เจ้าของบริษัทที่ต้องไปดีลงานต่างจังหวัดและต้องใช้การเดินทางนานๆนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะเบาะตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า ดันน่องเพื่อนอน ปรับ360 องศา เบาะมิกกี้เมาส์หนุนสรีระบนศีรษะนอนเลยค่ะ นี่ค่ะ มืดไหมมืดไหมเดี๋ยวพี่ขวัญไปเปิดฝั่งนู้นให้นะ นะคะ นะคะเป็นไงคะนะคะพี่ขวัญบอกแล้วว่า Vellfire รุ่นนี้เหมาะกับคนที่นั่งระยะยาวนั่งไกลนั่งทำงานนะคะนี่ค่ะ นั่งไกลนั่งทำงานอเนกประสงค์ทุกๆอย่างเลยนะคะ 1,150,000 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถ Vellfire นะคะปี 2014 แล้วราคาพิเศษบอกเลยว่าเดิมหมดเลยนะคะคุณลูกค้าสีมีเก็บบ้างนะคะเพราะเขามีประกันชั้นหนึ่งมาทุกปีค่ะนะคะสีมีเก็บบ้างเพราะว่าเขาใช้ประกันชั้นหนึ่งมาทุกปีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเก็บมีเก็บค่ะนะคะ คันนี้ได้รถเดิมไม่มีชนบานที่1บานที่2นะคะคุณลูกค้ามองตามเลยค่ะนะคะ มุมเอยหรือว่าตัดขอบเอยหรือว่า ตัวเหลี่ยมเอยนะคะเดิมหมดทุกอย่างนะคะไม่มีชนแน่นอนนะคะคันนี้การันตีมากๆความสวยความเนี้ยบเดิมจากป้ายแดงมาเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะความสวยความเนี้ยบมาจากป้ายแดงเลยค่ะลูกค้าค่ะนะคะทุกอย่างที่คุณได้จากคันนี้พี่ขวัญบอกเลยว่า perfect มากๆเลยนะ วันนี้พี่ขวัญไม่มีตัวอย่างคนนั่งรีวิวให้นะคะ
เรียกกลับมาสิ
อยู่ไหนไม่รู้
เออ
นะคะเดี๋ยวพี่ขวัญพับบอกว่าเพราะว่าพี่ขวัญจะพาไป ด้านหลังดูนะ มาเลย นี่ค่ะความวัยรุ่นของ Vellfire ที่มากกว่า Alphard ก็คือไฟ2ชั้น
ดูเท่
ใช่ค่ะมันดูแนวสปอร์ตขึ้นมันดูแบบสปอร์ตอะค่ะสปอร์ตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกนะคะคนก็เลยมาสนใจ Vellfire กันเยอะมากๆนะคะ เปิดนะคะสามารถเปิดเป็นนี้ได้เลย ไม่ต้องใช้แรงนะคะถ้าเราถือของแค่กดปุ่มก็ได้เลยนะคะ นี่ มาดูความสวยของรถ บานประตูด้านหลังนะคะคุณลูกค้านะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมคะน็อตนะคะด้านฝั่ง R ด้านฝั่ง L นะคะด้านฝั่ง R ด้านฝั่ง L ยังสวยงามนะน่าจะไม่มีการแกะมาเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนะเนี่ยค่ะไม่มีการแกะบานประตูด้านหลังเลยนะคะคุณลูกค้านะคะท่านใดที่มองตามอยู่นะคะตากล้องกำลังซูมให้คุณ ดูเลยตัดขอบเดิมเดิมมากเลยนะคะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะเก็บสีมีบ้างแต่ไม่มีเก็บอุบัติเหตุนะคะการันตีได้เลยราคานี้คุณคุ้มค่ามากๆเลยนะคะราคานี้คุณคุ้มค่ามากๆเลยโช้คใหม่ทุกอย่างใหม่หมดดูได้เลยค่ะ ใครได้คันนี้นะพี่ขวัญบอกเลยว่าคุณลูกค้าไม่ต้องไป set up อะไรเพิ่มคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำ maintenance อะไรเพิ่มแล้วค่ะคุณขับต่อจากการซื้อจากกฤษฎากู๊ดคาร์หรือซื้อจากพี่ขวัญได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูเบาะด้านหลังที่คน เซเลบชอบ ที่ดาราชอบ ที่ผู้สูงอายุชอบหรือแม้แต่ครอบครัวชอบเพราะอะไรด้านหลังสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะด้านหลังสามารถใส่ถุงก๊อฟได้สบายด้านหลังแล้วแต่ใจคุณอยากจะ จัดการเลยเดี๋ยวพาทำดูนะคะหัวหมอนตัวนี้เดี๋ยวพี่ขวัญแจ้งนิดนึงที่จริงจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เดี๋ยวพี่ขวัญจะปรับเบาะให้เผื่อท่านใดจะ วางถุงก๊อฟเนาะ ท่านใดอยากจะวางถุงก๊อฟหรือท่านใดอยากจะแบบใส่ของสัมภาระ เยอะๆไม่อยากให้ไปแออัดด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องพับตรงนี้ก่อน พับลงนะคะตรงนี้นะคะ Space Up Level ก็คือการดึงนิดเดียวผู้หญิงก็ดึงได้ นี่เห็นไหมคะดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลยนะคะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังซ้ายซ้ายนี่ซ้ายนี่นี่นี่ใส่ช่อง
ไหนเอ่ย
นี่นี่เออ
ไม่ใช่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ดันขึ้นข้างบนมีช่องใส่เสียบเข้าไป
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ
เสียบ
ใช้เสียบนะ
นั่นแหละ
อยู่ไหมคะอยู่แล้วนะ อ่ะ ด้านนี้ก็พับได้เหมือนกันนะคะ ถ้ากลางคืนคุณก็เปิดไฟตรงนี้นะ ถ้ากลางคืนมืดๆเปิดไฟตรงนี้นะคะ
ย่อไปเลยพี่
นะมือเนี่ยพี่ทำไมพี่ขวัญระวังเพราะว่าเรามีเล็บ
อ่า
เห็นไหมคะแปลว่ารถคันนี้ดูแลมาดีมากไม่มีรอยเลยอะน้อยที่จะมีรอยนะคะ
อืม
พับเบาะลงนะคะเหมือนเดิมค่ะ Space Level นะคะแต่ตรงนี้นะคะ กดเหมือนกันค่ะดึงขึ้น โอ้โหกว้างมากเลยน้องโนะ
ครับผม
กว้างเหลือๆกว้างเหลือๆเลย
เสียบ ถ้าอยากให้ตึงๆก็แค่ดึงอันนี้ลงมา
จ บเลยค่ะนอนได้ นอนชิวๆได้เลยนะคะกว้างมากค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะกว้างมากหัวหมอนเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นหัวหมอนคนที่3นะ ถ้าทางหลังนั่ง3คนก็เอาหัวหมอนขึ้นไปแขวนได้เลยเห็นไหมคะสบายไหม เป็นผู้หญิงก็ทำได้เห็นไหมคะเพราะว่ามันง่ายนะคะมันอเนกประสงค์มากๆเลยนะผู้หญิงก็พับเบาะแบบชิวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันว่ามีอะไรอีกนะคะด้านหลังเห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
นี่คือพื้นจากเจ้าของเดิมนะเรายังไม่ได้ล้างนะคะคันนี้นะถือว่าสะอาด สะอาดไม่มีกลิ่นบุหรี่หนึ่งห้ามดูดบุหรี่ เพราะเจ้าของรถเดิมเนี่ยบอกเลยนะ ห้ามดูดบุหรี่ในรถ
อืม
เขาไม่ให้ดูดบุหรี่ในรถเลยนะคะเจ้าของรถนะห้ามกินของในรถ เจ้าของเดิมนะคะ นะโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
ด้านหน้ากันว่าสวยมากมายแค่ไหน อ๋อเดี๋ยวขอด้านนี้เลยนะ น้องนกขอตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อยหนึ่งขออนุญาตขึ้นนะคะ ที่มันดำเพราะเท้าพี่ขวัญนี่แหละ นะคะ ตรงนี้นะ
กลิ่นเยี่ยวเลย
ตรงนี้ เราอยากจะวางแก้ววางของมืดไหม
ไม่มืดพี่
วางแก้ววางของนะคะไม่อยากวางพับเก็บ ได้เลยนี้เป็นไงคะวางตรงนี้ นี่ได้เลยทั้งสองอย่างแล้วเสร็จนะที่พี่ขวัญบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆคือตัวนี้
จริง
มัน คุณสามารถนอนเหมือนบนที่นอนคุณได้เลย คุณสามารถนอนบนเหมือนนอนที่นอนคุณได้เลยเพราะตัวเบาะตัวเนี้ยมิกกี้เมาส์ตัวเนี้ย มันพับนอนได้แบบ360องศาเลยอะนอนไปเลยแต่ที่เก๋กว่านั้นนะคะก็คือสลูปด้านหลังนะ
ได้เลย
สลูปด้านหลังนะคะแล้วก็ มันเนื่องจากเป็นออกแบบแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ทันสมัยหรือว่าอะไรเราก็สามารถเปิดปิดเปิด
ทางนิดนึง
ตัวด้านหลังเราได้แบบนี้นะ
กดเลยกดเลย
กดค้างขึ้นได้เลยนะคะ
แต่ต้องสตาร์ทเครื่องก่อน
ใช่แต่เราต้องสตาร์ทนั่นแหละนะคะแล้วก็ แอร์เป็นแอร์ดูโอคือแล้วแต่คุณ แยกซ้ายแยกขวาได้เลยนะคะไม่ต้องมาแบบว่าเปิดแอร์ฉันหน่อยไม่ต้องตามใจชอบคุณเลยนะคะ ไปด้านหน้ากัน <laughs> อ่ะซูมหน่อยซูมหน่อยนะคะ ด้านหน้าก็ ตั้งแต่พี่ขวัญเห็นรถมานะคะปี 2014 เนี่ยเห็นคันนี้แหละค่ะนะคะที่สะอาดสะอ้านและ รอยไม่ว่าอุปกรณ์ในรถนะคะไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆนะคะคันนี้พี่ขวัญลงให้เลยนะคะไม่มีชนหนักค่ะไม่มีพลิกคว่ำค่ะไม่มีน้ำท่วมค่ะยืนยันค่ะว่ามีพนักงานขับรถนั่งมุมนี้แล้วก็มีพี่เจ้าของเขา นั่งตรงแค่สัดส่วนด้านหลัง และรถคันนี้สะอาดสะอ้านมากๆค่ะ พวงมาลัยนะไม่มีแตกไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ น้อยที่จะโดนแบบ อะไรจับเข้าไปนะคะเนี่ย เพราะพี่เขาใช้แบบ ใช้ดูแลดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้านะคะใช้ดูแลดีมากๆเลยขออนุญาตขึ้น
เลยพี่พร้อมเลย
นะแล้วก็นี่เลย คุณสามารถปิดเปิดนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะตามอเนกประสงค์นะ แต่ต้องกดค้างนิดนึงแค่นั้นเองถ้าเราสตาร์ทรถแล้วนะคะแล้วก็สลูปนะคะตัวนี้เปิดใช้งานได้จริง moonroof sunroof เปิดทำงานได้จริงได้หมดไม่มีอะไรเสียนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านิดนึง ฝากระโปรงนะคะมีเก็บสีไหมนะคะที่เมื่อกี้ที่ลูกค้าทักนะคะมีนะคะเพราะการเก็บสีฝากระโปรงจะต้องถอด น็อตฝากระโปรงนะคะเพื่อเคลียร์สีตรงนี้แต่ถ้าคุณเก็บสีในการไม่แกะสีตัวนี้จะต้องย้อยลงมาด้านล่างถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์อธิบายเรื่องเก็บสีรถนิดนึงนะจ๊ะนะการเก็บสีรถจะต้องถอดฝากระโปรงแต่ไม่ได้ถอดเพราะอุบัติเหตุนะไม่ได้ถอดเพราะอุบัติเหตุแต่ถอดเพื่อเก็บสีถ้าคุณเก็บสีลายนี้นึกออกไหมน้องนุมันจะไหล เพราะฉะนั้นเขาต้องถอด เพื่อไปให้เป็นลายตั้ง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่เข้าใจเรื่องเก็บสี อู่สี การทำงานแบบไหน รถเป็นอะไรนะคะ ปรึกษาพี่ขวัญได้เลยนะคะ 0863159977 หรือทีมงานของเราได้ทุกคน แต่คันนี้ confirm ย้ำแล้วก็ย้ำอีกนะคะ ใน 20 ปีของกฤษฎากู๊ดคาร์คันนี้ไม่มีชนค่ะ คันนี้ไม่มีคว่ำค่ะ คันนี้ไม่มีน้ำท่วมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้ลงสัญญาให้คุณเลย รถสวยไมล์แท้ให้คุณ และราคาประหยัดกว่าป้ายแดง ใครอยากมี Vellfire นะคะเซเลบทั้งหลายนะคะ หรือว่าจะเป็นนักร้อง หรือว่าจะเป็นใครที่ต้องใช้งานแบบนั่งยาวๆนะคะ อย่างนั่งสบายๆ แนะนำ Vellfire ปี 2014 เครื่อง 2.4 นะคะ คันนี้ให้เลยค่ะ 1,150,000 บาท มีไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทยค่ะ หรือว่าจะโทรมาจองที่กฤษฎากู๊ดคาร์ Vellfire คันนี้ ในเดือนนี้ก็จองเพียง 199 บาทนะคะ วันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วยนะคะ Vellfire รถสวย การันตีจากกฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ